นั่งแล้ว
เชิญ
มานั่ง
ต่อคู่นี้นะครับ
อืม
จะรุ่นไหน
มีแล้ว
นี่วางสวยครับ ผมวางสวย ลุงลีวางขึ้นมาครับ ลุงลีวางสวยกว่าครับเปลี่ยนครับ
งานกาก โอ้โดนแกนโหตีก็ไม่เข้าแล้ว
นี่ครูสันติออกมาเล่นด้วยนะครับ
เก่งไม่กลัวกลัวช้า
นี่เนมจะตีครับ
โอ้ยตีอย่างนี้เมื่อไหร่จะโดน
จุก ต่ำไปครับนี้
เฮ้ยอย่ายิงเขามาหลุดเด้เล่นจริงนะเนี่ย
ซ้ำมาอีกใบนึงครับ สวยครับลูกนี้
ตัวเนี้ยมันอยู่ได้ไม่นานหรอก
สันติครับอันนี้ครูสันติมาเล่นเองเลยครับ มือวางครับ
การไปไหนเนี่ย
สวยครับ
ตาม ตามอยู่
ยังไม่เปลี่ยนครับ คุมโซนสวย นี่คุณสันติจะตีครับ หุยต่ำไปครับวาง
ไม่เหลือลูกเลยเหรอ
<coughs> วางเองตีเองเลยครับ ลุงชาลี ลุงชาลีไหลมาลูกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เปลี่ยนเลยครับ เนมครับเนมจะตีลูกนี้ หุย ตีได้สวยครับลูกนี้
แล้ว
ครูสันติ
สองลูกนั้นไม่มีปัญหา
สันติจะเข้าครับ เนมบังกล้องครับเนมบังกล้องเนมบังกล้อง
ไอ้การ
เนม โหคนดูหมดเลยบังกล้องอะ โห
คนดูกี่แสน
ศูนย์ศูนย์แสนครับ
สามสี่
ศูนย์แสนครับ
ฮะ
ศูนย์แสน
เฮ้ย
ไม่มีคนเลยครู
อ๋อเดี๋ยวยังไม่มา
ใช่
ไลฟ์เดี๋ยวมา มันเพิ่งไลฟ์ คนดูศูนย์แสน
<laughs> โอมดับ
เลย
มา เปลี่ยน
ได้ได้ได้
นิดๆครับนิดๆยังไม่เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วครับ จะเข้ามาอีกลูกนึงครับ
เป็นเซนหนึ่ง เฮ้ยแหม
ต่ำไป
เออหนึ่งศูนย์
หนึ่งเท่าไหร่ครับครู
หนึ่ง
นี้ทีมเนมนำทีมครูสันติไปหนึ่งศูนย์แล้วครับ
อืม อ่าเอามาแล้ว
แสนหนึ่ง เอ้ย
นี่หนึ่งเอ้ยสิบคนแล้วเนี่ยเห็นไหม
หนึ่งแสน หนึ่งแสน
เนี่ยหนึ่งกับศูนย์สิบคนแล้ว ไม่มีศูนย์หนึ่งอันหนึ่งที่มันเป็นเดอันเนี้ย
เนมวางแก่นขึ้นมาครับ ตรงนี้เล่นได้ครับระยะสวย ระยะขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอมดอกขึ้นมา นี้คุมโซนคุมโซนไกลมากครับ ได้อยู่ครับ คุณสันติเข้าครับ สวยครับลูกนี้
โอ้โห นิ้วหนึ่ง
เนมเข้ามาตี นี้ ลายไม่ตรงครับน้ำหนักดีลายไม่ตรง
ไม้ก็
นี้จะซ้ำอีกใบนะครับ ลุงสวยครับ
ลูกบอลยังไม่ออก
เปลี่ยนแล้วครับ สันติจะเข้ามาใหม่ครับ ตรงนี้เข้ามาคุมโซนสวยครับ โอมจะเข้ามาใหม่ครับ กลับมา เลยครับ เอาใหม่ครับ เข้ามาลูกนี้ลูกสุดท้ายในมือสวยครับ จุ๊บแก่นเลยครับ ลุงชาลีจะเข้ามาเป็นมือตีครับ ลุงหืมลายตรงดีครับ ลูกบนของครูสันติได้นะครับ ขออนุญาตจับก่อนครับ
เออบนได้ เห็นไหมครับ
นี่ครับ
เออ
เนมจะเข้ามาตีครับไปนี้ ลูก ต่ำไป
จานหรือลูกนะ
เหลือหนึ่งลูก
ต่ำไปนิ้วครึ่ง
ครับครับ นี่ครับ
ตรงนี้ลุงลี วางขึ้นมาครับ โอ้โห ชนลูก ฝั่งโอมครับลุงนี้ลุงชาลีเข้ามาตีหืม ลูกสูตรครับ สองแต้มในสนาม คุณสันติ
โอ้โหจานขึ้นมาตรงนี้
เข้ามาไม่ถึง สองแต้มในสนามครับ อันนี้คุณสันติตีไข่แตกครับ นำครับ
ผมไม่ยอม
เป็นสองหนึ่งแล้วครับ
เต็มเม็ดเลยอาจารย์ ไม่อยาก
กูขอตีไว้ ขอตีไหม
สันติขึ้นแก่นขึ้นมาครับ ระยะไม่ถึง โอมจับครับลูกนี้
โอ้จานทำไมวางห่างขนาดนี้อ่ะ
อืมคุณสันติ วางคุมโซน คุมโซนห่างๆครับ
โอ้ยอย่าไปคุ้มแบบนี่เลยนะเม็ดเม็ดสิบเมื่อกี้
เนมเข้ามาวางครับ
อ๋อ
ลูกนี้ ออกครับหลุดไปแล้วครับ ขึ้นมาอีกใบหนึ่งครับ ต่ำไปครับไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงครับ เนมจะเข้ามาใหม่ครับ ลูกนี้ เปลี่ยนห่างๆครับ ลุงลีจะเข้ามาตีครับลูกนี้ มา ลุงลีตีครับโอ้โห
เอาตีแค่โดนเราไม่ต้องตีแบบโชว์เหนืออะไรแค่ตีปั๊บออกแค่นั้นพอแล้ว
โอมจะเข้ามาวางครับ
ยัง
ไม่ถึงครับ เปลี่ยนห่างๆครับที่เดิมเลยครับ
ยกอยากเห็นลูกนั้น
ลิลีลุงเชลีตีไหมครับโอ้โหตีเจาะหัว ตีไม่ตายครับ เจาะหัวไม่อือหือ เปลี่ยนแล้วครับ
มันบังคับ
โอมจะเข้ามาวางใหม่ครับใบเดียวสุดท้าย เปลี่ยนแล้วครับ
จานตี
วันนี้วางสวยครับ คุณสันติจะเข้ามาตีนะครับ
ไม่ใช่ลูกนะลูกบน
ตีใบอื่นครับ เอาใหม่ครับโอ้นี่ครับสไลด์ตีโดนครับ
เออ
ตีเอาผล
สามหนึ่ง
ทีมคุณสันติได้ครับเป็นสามต่อหนึ่ง
แป้พี่หรอ
สันติวางขึ้นมาได้อยู่นะครับ
ได้จาน
เห็นครับ
สวยอาจารย์
วางมาสวยครับ
แรงไปนิดนึง ไปอยู่หน้าจะดีฝ่านะ
เนมเข้ามาวางครับ อืออันนี้ติดมือแล้วครับ
อันนี้ประคองหลังครับประคองหลัง
ประคองหลังครับ <laughs> โอมเข้ามาวางเองเลยครับ
อันนี้ประคองหลังครับ ยังยังครับ
คุมโซน
ยังขาดอยู่ประมาณเม็ดครึ่งครับสองเม็ดครับ
ได้สวยครับ เนมจะเข้ามาตี ใบนี้
เลยครับ
เต็มใบเลยครับ
เจ็บปี้
เต็มใบเลยครับ คุณสันติเข้ามาวางใหม่ครับ หลุดคุมโซนสวยอยู่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับขออภัยครับเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไซส์ออกมาเนี่ย ฮะการเปลี่ยนไซส์ออกมา
เนมจะเข้ามาตีใบนี้ มีคนกวนครับ เนมตีต่ำไปเยอะเลยครับ
ผมนี่เห็นลูกนี้ไหม ผมเข้ามา
เอ้ยมันเหลือเยอะเลยเนี่ย
ผมเข้ามาเนี่ย
ใบนี้ โอมจะเข้ามาวาง สวยครับ
ไม่ต้องมานี่ต้องเข้าฟรี
วางสวยครับลุงชาลีจะเข้ามาตีครับ
ตีลายไม่ได้เขาต้องยกอย่างเดียว เนี่ยนะ
ตีแก่นออกเลยครับ ลุงชาลีครับ
เต็มมือ
ตีแก่นออกไม่มีใครได้แต้มครับ
เต็มมืออ่ะคุณตีเหลือหนึ่งดูชาลีเหลือสอง โอมเหลือหนึ่ง
ฝั่งคุติได้
เราได้เย่
ขึ้นแก่นมาใหม่ครับ
แกนออก
เราได้ได้
คุณติขึ้นแก่นมา
วันนี้ตีโดนทุกเม็ดเลยเนี่ย
คุณติวางสวยครับ ในลูกนี้เนมจะตีมันขึ้นมาเปิดครับ เปิดทางตีครับ ลูกขึ้นเลยครับ ห่างอยู่ ยังห่างเยอะอยู่ครับ คุณติ ไหลมาลูกนี้เปลี่ยนทาง
เปลี่ยน
ห่างครับ
โอ้โหคุณต้องกลัวหรอก
คุมโซนอยู่ครับเปลี่ยนครับ
เออห่างสามสิบอันนี้มันสี่สิบห้าสิบเลย
โอมดรอปขึ้นมาสวยครับ
การวิ่งเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเขาจะตีสวนแล้วนะโอม
ลุงลีตีสวนเลยครับตีไล่เลย
เอาเข้า
เอา เข้าเลยครับ ตีครับ
โอ้ยอะไรเนี่ย
จะตีลูกมาตีแก่นครับนี่ เปลี่ยนแล้วครับ
โอมเข้ามาฝั่งเนี้ย เออเลยแล้ว
ไปแล้ว
เลยเลยครับ ทีมคุณสันติยังได้อยู่ ทีมคุณสันติยังได้อยู่ แต้มหนึ่งครับในสนาม
ลูกนั้นลูกใครเอาอะ
ลูกเขา
มันอยู่อาจารย์ใช่ไหมเดี๋ยวเคาะมาให้ได้
เนมกลับขึ้นมายังไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนครับ ขึ้นมาใบสุดท้าย
โอ้ยเดี๋ยว
ผิดครับ คุณสันติดรอปโชว์ครับ สองแต้มในสนาม
นั่นเท่าไหร่ละ โอม ห้าเท่าไหร่
สองหนึ่ง
ลุงชาลีขึ้นมาใบสุดท้าย
เราจะเชียร์นะ
สามแต้มในสนาม
สามแต้ม
แปด
แปดต่อ
หนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสาม
ตอนนี้
แปดหนึ่ง
ได้ ตอนนี้ได้
ได้ไง
เราได้หนึ่งเราได้หนึ่งตั้งแต่แรกแล้ว
ตอนนี้ได้แปดต่อหนึ่งครับ
เกมแรกแล้วไม่อยู่เลย
มา
ไอเดมเอาจริงละ
มาดี
ไอเนม
โดนแย่งลงไปแล้ว
ไอ้ใครวะ
ไลค์มาได้ครับไลค์มาได้
ผมเอาแบบตรงลีขอบไม่ที่เลย
ถามอะไรถามเลยครับ
เอาเลยหน่อยเลยเอาหน่อย
ถามว่าเอาไหม
มามาเขี่ยมาหน่อย
เอาครับเด้งครับ ขยับนิดนึง
สั้นไป
สั้นแป๊บ ฝืนติ วางขึ้นมา คุมโซน
ห้าสิบแล้วจานสี่ห้าห้าสิบ
ห่างๆครับ โอมครับโอม ดับขึ้นมาครับ ดิ้นครับ ยังไม่เปลี่ยน ลูกนี้เปลี่ยนแล้วครับสวยเลยครับ
จานเข้าไปไม่ก่อน
ลูก โคติจะลองตีครับลูกลูกหนึ่ง มันติโอ้โหลายไม่ตรงต่ำเยอะเลยครับ
เข้าเข้า
มันติเข้ามาใบนี้ ยังคุมอยู่ครับคุมห่าง ถือว่าคุมสวยครับ ลุงชาลีจะเข้ามาตีครับลูกนี้โอ้โห ตีกระดอนมาแต่ไกลครับ
แค่นี้พอแล้วอาทิตย์ออกไปห่างๆแก
โอมเข้ามาใหม่ครับ
ยัง
ยังไม่เปลี่ยนนะ
ยังยัง
ยังไม่เปลี่ยนนะครับ
ยังยัง โอ้โห ตีเลยเพื่อน
ใบนี้เนมจะเข้ามาตีครับ
ไอ้กระดาษ
โหยยังครับยังไม่โดน
เลี้ยงอาจารย์หลักสูตรอ่ะ
ขอเต็มใบใส่คา ตีไม่ได้เก็บคู่
จะลองซ้ำอีกใบหนึ่ง นี่ครับ ต่ำเหมือนเดิมเลยครับซ้ายขวา
วางไว้เลย
เกมค่ะ
เหลือใบสุดท้ายในมือครับ เนมเข้ามาคุม
ดีตี
คุมหน้าครับ
ตีได้สอง
ลุงชาลีจะตีครับ
เกม
โอ้ย ติดไหม
อะไรวะ
เกมแล้วครับ
เกมแล้วเกมแล้วอ้าว
แปดต่อหนึ่งครับ
นี่เก่งๆวันนี้
ทีมคุณสันติเกมแล้วครับ
ไป
มา นี้จะมา
หาคู่มาก่อน
ไปลุง
ทีมชูชิครับ
ดีเดียวดีไหม
มากูวางให้
ทีมคอสกับชูชิครับ
ไอ้ลูกลูกแก้ว
มาเจอกับทีมคุณสันติครับ
อ่ะยืมลูกโอมก่อนก็ได้ ป้าไปเล่นเหรอ เล่นกับลุงลีไหม สลับกันไหม
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ก็ได้ได้ได้
อ่ะลุงลีให้ป้าวางให้นะเดี๋ยวผมให้ก่อน
ไม่ไหนลูกวะ
เดี๋ยวลูกอะไร เอาลูกโอบุตรไป ลุงเรียลูกนี่ไหม
ไม่เอาเอาลูกดำดีกว่า
มามามาสองพันมานี่ ไปให้ป้าวางให้ป้าวางดี ป้าวางให้ลุงลีดีๆนะ
เอาขึ้นเร็วเวลาน้อย โอ้โหซ้อมอยู่นะ วอร์มเลยแพ้เกมเลย
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ให้มา เซ็ตเครื่องก่อน